ท่านอาจารย์ รวมไปถึงนักเรียนทุกๆคน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราทั้งหลาย ได้มาแสดงตนเป็นพุทธมามกะ การแสดงตนพุทธมามกะก็คือเป็นการที่เรา ยอมรับนับถือ พระพุทธเจ้าหรือนับถือพระ เป็นชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนก็คือผู้นับถือศาสนาพุทธ ดังนั้นการที่เรามาแสดงตนก็คือว่าเป็นการ ยอมรับเอา พุทธศาสนา มาเป็นที่ระลึก มาเป็นที่พึ่ง
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา
พัชรสุธาพิมลลักษณ์
พัชรสุธาพิมลรัตน์
พระบรมราชินี
พระบรมราชินี
และเพื่อประโยชน์
และเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับคุณครูระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ด้วยครับ
ปฏิรูปัง ปัสสาติเกนะสัมปเดหิ
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้อำนวยการได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในวันนี้
การทำสมาธิทำให้ผอ.หายป่วยโดยที่ผอ.ไม่ต้องทานยา ก็เป็นสั้นๆแค่นี้ว่า ทำไมจึงทำสมาธิทุกวัน เพราะมันทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็มีพลังได้จริง ก็ต้อง ส่งต่อความจริงอันนี้ให้กับลูกๆ กราบนมัสการพระอาจารย์ชันชัย ผอ.นึกภาพของพระอาจารย์ชาญชัยหรือพระอาจารย์เบ้น ซึ่งเป็นของพวกหนูแล้วนะ ที่ใช้คำว่าเป็นของพวกหนู พวกหนูได้เห็นตัวจริงท่านวันนี้แล้วนะลูก เราเห็นแต่ในสิ่งที่เราส่งให้ผ่านไปยังห้องไลน์และลูกๆก็ได้เห็นท่านพูดทุกวัน กับคลิปสั้นๆ และท่านก็เชิญชวนพวกเรานั่งสมาธิและทำอยู่ที่บ้านเป็นเวลาปีเศษ เกือบ2 ปีที่เราก็ทำกิจกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่อง และผอ.ก็ให้ลูกสะสมพลังจิต วันนี้ก็เช่นเดียวกัน ลูกที่สะสมพลังจิตไว้ แล้วก็บันทึกใน My Power Bank แม่ก็จะมี เล็กๆน้อยๆให้นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ เป็นเป้าหมายสำคัญ คืออยากให้ลูกได้รับความรู้ที่ถูกต้องว่าศาสนาพุทธนั้น แก่นของพระพุทธศาสนาคืออะไร คือการทำจิตใจให้ผ่องใสสงบ ร่มเย็น วางเป็น ถ้าเราวางได้ เราเจออะไรหลายอย่างด้วยกระทบด้วยหูด้วยตาด้วยจมูกลิ้นกายใจ เราสามารถละวางมันได้ มันทำให้เราใจสงบสบาย
สติจะอยู่คู่กับเราอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการกินการนั่งการนอนหรือการพูดคุยกับเพื่อนแม้กระทั่งเอามาประกอบใช้ในการเรียนการสอนของพวกเราตรงนี้เราก็อยากฝากพวกเราไว้ทุกคนนะคะว่าเราได้รับสิ่งดีๆจากท่านพระอาจารย์จากวิทยากรจากคุณครูที่ปรึกษาแม้กระทั่งอะไรต่างๆที่เรามีกันและกันในตรงนี้ก็อยากฝากให้พวกเรานำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เอาไป adapt apply ในให้เราเกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวันขอบคุณทุกท่านแล้วก็ให้พวกเราเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ